สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ KruYui ก็จะพาเข้าสวนพริกนะคะ เราจะใช้พื้นที่บริเวณบ้านพักให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็คือการปลูกพริกขึ้นมานะคะ เพื่อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะ พริกนะคะ เราสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายอย่างนะคะ และที่สำคัญมีคุณประโยชน์มากมายให้กับร่างกาย ประโยชน์ของพริกนะคะ ช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร ระบบไหลเวียนเลือด และป้องกันการเกิดโรคหัวใจ และที่สำคัญช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ แต่ต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะในพริกจะมีสารแคปไซซิน ซึ่งก่อให้เกิดการระคายเคืองของกระเพาะอาหารได้นะคะ และหลังจากเก็บพริกในวันนี้นะคะ KruYui ก็ได้นำต้นมะละกอที่เคยเพาะไว้นะคะ มาปลูกเพิ่มนะคะ โดยเรามาดูกันนะคะว่าอนาคตจะมีมะละกอกินไหมนะคะ นี่คือพริกที่เก็บได้แล้ว นี่ก็คือน้ำพริกแมงดา